สวัสดีค่ะทุกคน ได้มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเก็บเห็ดมอเรลเหมือนเดิมนะคะ เห็ดเกรย์นะคะ มาค่ะ ตอนนี้แคทก็มาถึงป่าแล้ว เดินมาถึงตรงนี้ โอ้โห เห็ดสวยงามมาก ไปดูกันนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ดูนู่น เห็ดเกรย์นี่มันก็จะใหญ่นะคะทุกคน ดู โอ้โห <laughs> เฮ้ย ใครเห็นบ้างเอ่ย นี่ไง ดูนู่นนะคะ เดี๋ยว นู่น โอ้โห ใหญ่เบ้อเริ่มเลย เห็นไหมคะ ทางนี้ค่ะ ดูทางนี้ นี่ เยอะแยะเลยค่ะ โอ้โห ดูนี่ค่ะทุกคน นี่ ดูใกล้ๆ เห็นไหมเอ่ย เห็ดเต็มเลย ดู โอ้โห สวยงาม ดูนี่ค่ะทุกคน ใหญ่มาก ดู นี่นะคะ โอ้โห ดูทางนู้น ดูทางนี้ค่ะ เยอะแยะเลย โอ้โห มาเก็บ เก็บ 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 ตัดเลยทุกคน ดูนี่ โอ้โห ตัดนะคะนี่ ใหญ่มาก โอ้โห อยากให้เพื่อนๆ ได้มาเห็นจังเลยค่ะ เพราะว่าเห็ดเกรย์เนี่ยนะคะ เก็บสนุกมากแล้วก็ใหญ่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตัด ตัด โอ้โห ดูดอกนี้ นี่ ดูดอกนี้ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย โอ้โห รอบสองของปีนี้นะคะ แคทมาเก็บเห็ดเกรย์ นี่ ใหญ่มากๆ อุ๊ย ดูทางนู้นก็มี แต่ว่ามาดูตรงนี้กัน อันนี้อะไรเอ่ย เออ นี่ไม่ใช่ แต่ดูดอกนี้ ตัดดอกนี้กัน โอ้โห นี่ดู ดอกนี้มันจะโดนอะไรไม่รู้นะคะ เตะเขาออกมา นี่ค่ะ โอ้โห นี่เลยนะคะ ดูนี่ นี่มาตรงนี้เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ ตรงนี้ก็จะสามดอก นี่ โอ้ สวยงามเลย นี่ค่ะ คือเห็ดเกรย์นี่มันก็จะกรอบมากเลยนะคะ เราก็ต้องจับแบบเบาๆนะคะ ดูค่ะ ดอกนี้ก็ออกมาแล้ว ดู ดู โอ้โห ยาวมาก นี่ ตรงนี้อีก อุ้ย ดูดอกนี้ เอา ตัด นี่ค่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย เอาถึงไหมเนี่ย ดูดอกนี้เล็กๆนะคะ ดู สีดำๆเล็กๆนี่นะคะ เราจะเก็บแต่เห็ดใหญ่ๆ นี่ค่ะ ดูตรงนี้เยอะแยะเลย ดูค่ะ โอ้โห นี่ อุ้ย เกือบจะผ่านดอกนี้ใหญ่สุด ดูสิ ดอกนี้ยังไม่ได้ตัด ดอกนี้ก็ยังไม่ได้ตัด โอเค เก็บกันเลย นี่ค่ะ โห สนุก สนุก ดูตรงนี้ค่ะ โอ้ย ดูดอกนี้เลย เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บดอกนู้นนะคะ มาทางนี้กัน อุ๊ย ดูดอกนี้ค่ะ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ ดูค่ะ เห็ดเล็กๆ ยังมีอยู่เยอะนะคะ ดู นั่น โอ้โห มาดูดอกนี้ แคทนึกว่าเป็นก้อนหินนะคะเนี่ย ดู นี่ เห็ดนะคะ นี่ โอ้โห โอ้ย โอ้โห หักเลยดู กระเด็นออกมา ดูดอกนี้ค่ะ นี่ ดอกนี้เลย โอ้ อันนี้ก็ดอกนั้น อันนี้ก็เห็ดนะเนี่ย อยู่ข้างใน โอ้โห ใหญ่มาก สวยงาม นี่ นี่ โอ้โห สามดอก ดูนี่เลยค่ะ โอ้ เกือบจะเหยียบดอกนี้ ให้ดูสิ นี่ โอ้โห ดูนี่ โอ้โห ดูดอกนู้นสวยงามมากเลย อุ๊ย นี่ เฮ้ย ทุกคนดูนะคะ เกรย์ค่ะ โอ้ ใหญ่มากเลย สวยด้วย นี่ ตรงนี้อีกสองดอก มาค่ะ ตัดค่ะ นี่ดูสิ โอ้ นี่ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยคุณ ดู สี่ห้าดอก เห็ดเกรย์ สวยๆ ถ้าที่ชื้นๆ มันก็จะออกมาแบบนี้ ยังไม่แห้งอะเนาะ สวยงาม นี่ อุ้ย ตัดดูเห็ดนิดนึง นี่ค่ะ ทางนี้อีก อุ้ย นี่ ตรงนี้สวยงาม นี่ค่ะ นี่อีก เฮ้ย ทุกคนมาดูเห็ดค่ะ เห็ดสวยงามมากเลย อันนี้สองดอกนะคะ ดู ตรงโน้นใหญ่มาก โอ้ ถ่ายกันทั้งสองคน ดู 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 ดูดอกนี้ อันนี้ออกมาแล้วนะคะ ดู ปาโธ่ ตกใจ ทุกคน ดู อันนี้ใหญ่นะคะ แต่ดูนี่ ดูนี่ โอ้โห ดูมีดของแคท ดู
ข้างหลังเด้อ ถัง
ทำไมมันอลังการแบบนี้อะ ตัด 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 แข่งกับพี่ลูก พี่ลูกวิ่งไปก่อนแล้ว พี่ลูกบอกว่าเดี๋ยวของเขาจะเต็มถังละ โอ้ ของแคทยังไม่ได้เต็มเลย มาดู วางตัวนี้ก่อน นี่ โอ้โห ไหนดูสิ เอา อุ้ย เอาออกไม่ได้ มันแน่นมากเลย อ่ะ ตัด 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 โอ้โห ทุกคนดู ดูนี่ โอ้โห อันนี้เห็ดหรือว่าอะไรเนี่ย ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ ดูนี่ค่ะ ทำไมมันอลังการแบบนี้ดู โอ้ สุดยอด ดูนี่ โอ้ จุดเดียว นี่ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะทุกคน ไม่เคยเห็นแบบนี้ <laughs> ไม่เคยเห็นใหญ่แบบนี้ ดอกนี้ไม่ได้ตัดขา นี่ เดี๋ยวนะคะ เก็บยังไม่หมด แป๊บหนึ่ง โอ้โห ใส่ถังก่อน ใส่ถัง นี่ ดูนี่ นี่ ดูนู่น ใครเห็นบ้างอยู่นู่น และดอกนี้ มาดูนี่ ดอกนี้ โอ้โห ดูเหมือนว่าดินจะแห้งนะคะ แต่ว่าเห็ดยังออกอยู่ ดอกนี้ โอ้โห มาเลยค่ะ ทางนี้ ทางนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ โอ้ย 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 ดอกนี้ก็สวย มา เก็บสองดอกนี้ก่อน นี่ โอ้โห ดูข้างในนี้ สวยงามเลย อ่อนๆ เลยนะคะเนี่ย นี่ โอ้โห ทุกคน นึกว่าสองดอกนี่ ดูนู่น โอ้โห ทำไมอลังการแบบนี้ ดู เก็บ เก็บ นี่ เฮ้ย นี่ โอ้โห ตัดมันมือมาก ดู เดี๋ยว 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 เก็บอันนี้ใส่ถังก่อน โอ้ย ถังก็ใกล้จะเต็มแล้วนะคะเนี่ย ดูนี่ค่ะ โอ้โห ดูกิ้งกืออยู่ นี่ ตัดตรงนี้ ดูดอกนี้ใหญ่มาก นี่ ดูนี่ค่ะ ดอกนี้ตัดแบบไหน นี่ และดอกนี้ โอ้โห สะใจ อุ้ย ทางนู้นมีดอกหนึ่ง นู่น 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 สองดอก สามดอก อุ้ย นี่ ดูเหมือนแห้งนะคะ แต่ไม่ได้แห้งนะคะทุกคน นี่ ดอกนี้อีก นี่ โอ้โห เห็ดสวยมากเลย ไป
ทำอะไรจ๊ะ
เก็บเห็ดค่ะทุกคน มา
นี่ดอกหนึ่งนะ
ดู เหมือนแห้งๆ นะคะ แต่ว่า ดู เห็ดยังไม่แห้งนะคะ
ยังใช้ได้อยู่ดอกหนึ่ง
โอ้โห
สองดอก
เห็ดเกรย์ค่ะทุกคน เห็ดบรอนซ์ก็มี เห็ดเกรย์ก็มี
อันนี้เขาไม่เรียกบลอนด์ละ เดี๋ยวเขาเรียกเกรย์ เวลามันแก่มันก็สีนี้แหละ
เหรอ ดู
ข้างบนนู่น
นี่ โอ้โห เห็ดเยอะแยะเลยทุกคน โอ้ย เดี๋ยวต้องลงมา
นี่
ดูค่ะ ดูเหมือนว่าร้อนนะคะ แต่ดูอ่อนมากเลย สวยงาม สวยงาม มีแต่เห็ดสวยๆ นี่ถ่ายถังดูสิ ใกล้จะเต็มแล้ว
ใกล้จะเต็มแล้ว ข้างนี้สองดอก นี่ ของไอ้ลุก นี่
ก็ใกล้จะเต็มแล้วเหมือนกัน
มา ไม่รู้อ่ะ
เห็นไหม
อยู่ในรูจะอ่อน นี่ สามดอก
โอ้โห เต็มรู นี่ อ่อนมากเลยเนาะ ดูนี่ บางดอกก็เริ่มแก่ บางดอกก็เพิ่งออก นี่ โอ้โห ทำไมเยอะอย่างนี้
ดูตรงโน้นดิ เอาถังวางไม่ดีเหรอ จะได้ไม่หนัก
ดูนี่ค่ะ ต้องเอาถุง
มันเผื่อ
ถุงยางมาแบกเอาไว้ เพราะว่ากลัวจะเต็มถัง เห็ดนี้เราจะเดินไกลหน่อยนะคะ ไม่เหมือนเห็ดผึ้งหวาน
ข้างหลัง นี่ วางไว้นั่นแหละ มาเอาสามดอก
โอ้โห โอเค เห็นไหม ครับ
นี่นะครับ บรรยากาศบริเวณเห็ดเกิดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
มันที่สุด ตัดแบบมันๆ เลย โอ้โห เต็มไปหมด โอ้โห โอ้โห โอ้ ข้างหลังสิ นี่ โอ้โห เวอร์วัง โอ้โห แล้วใครมาปลูก
ข้อยนี่แล้ว
เหรอ ปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ตอนที่เจ้าบ่ฮู้หั้นแหล้ว
เหรอ โอ้โห สุดยอด สุดยอด ปีหน้าปลูกแบบนี้อีกนะ
อุ้ย เตะถูก
โอ้ เยอะแยะเลย
นู่น สามดอก
ก้มจนเหนื่อย เหนื่อยยังไงก็สู้ ไม่ถอย ไม่หยุดเก็บ จนกว่าเราจะไม่เห็นเห็ด โอ้ ทุกคนดูดอกนี้ นี่ โอ้โห นี่ยังอ่อนมากเลย บางดอกก็แก่แบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่เราเก็บไป
ตาก
ตาก ระวังข้างหลังนะ มีเยอะ
ในรูนี่มาก สองดอกอยู่ในรูนี่
โอ้
ในหลุม
ไหนอีกดอกไหน
อีกดอกนึง
คนที่เขาซื้อเขาก็เอานะคะ เขาก็เอาไปตากเหมือนกัน
นี่ดอกนี่ วางถังไว้ตรงนั้นแหละ นี่ดอกนี้ ข้างหลัง
ดีนะที่เราเอา extra bag มา ไม่อย่างนั้น
สงสัย แย่เลย สงสัยถุงก็จะเต็มอยู่นะ
เต็มแน่แหละ โอ้โห ดูดอกนี้ นี่ แบบนี้เลย โอ้โห ดูขา นี่ ขาวจั๊วะ นี่แหละใหญ่สุด ใหญ่ นี่ อะไรของมันเลย โอ้ มันอะไรอะ
ล้อรถไง
เหรอ โอ้ นี่เกือบโดน
ล้อรถมันถูกไฟไหม้
อ๋อ นี่ โอ้โห คันมือไหม อยากตัดนะ ดอกใหญ่ก่อนค่อยหันไปทีหลัง บางครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นบ้า
สามดอกอยู่นี่
เจอเห็ดแล้วตะโกนเอง พูดเอง โอ้ ดูดอกนี้ โอเคหมด
อันนี้ อ๋อ ดอกนี้นั่นไม่ใช่ แค่นี้แหละ
สองแขนเต็ม
ที่เรียกมาก็มาเก็บอันนี้นี่แหละ เท่านี้แหละ
โอเค โอเค ใส่ถุง
ไปต่อ
ดูนี่ค่ะ
ไปต่อ
นี่ เห็นไหม <laughs> วันนี้เอา
วอกกี้ทอกกี้
วอกกี้ทอกกี้มาด้วย เพราะว่าเราเดินไปคนละทาง แล้วก็เวลาเราเรียกก็จะได้ยินง่ายกว่า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปต่อนะคะ แล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ